คลิปนี้เรามาดูเขาพลึง ถนนในตำนานถ้าใครจะขึ้น มาแพร่ น่าน เชียงรายหรือแยกไปลำปาง เขาพลึงก็เป็น จุดสูงของเส้นหมายเลข 11 ที่เชื่อมระหว่างอำเภอ ของอุตรดิตถ์กับ อำเภอ เด่นชัยของแพร่ นี่เราขับมาจากเด่นชัย เมื่อก่อนเขาพลึงเป็นเลนสวนนะครับ เกิดอุบัติเหตุบ่อย ปัจจุบันเป็น 4 เลนแล้ว ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร นี้เราจะมาชมขาลงของเขาพลึง แน่นอนละครับ การขับรถลงเขา ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาก็ใช้เกียร์ต่ำเกียร์ 1 เกียร์ 2 หรือเกียร์ 3 เป็นหลัก ส่วนถ้าเป็นเกียร์ออโต้เราก็ต้องใช้เกียร์ L L1 L2 นะครับ เรื่องขาลงเนี่ย สำคัญที่เบรกครับ ถ้าเบรกเราดี ไม่มีปัญหา ถ้าเบรกไม่ดี หรือยางไม่ดีก็จะมีปัญหาช่วงขาลง ทางเดี๋ยวนี้ก็ขับง่ายครับ สะดวก ปลอดภัย ถ้าไม่ขับมาเร็วมากจริงๆ ก็จะไม่ค่อยมีอุบัติเหตุครับ นี่ครับ ก็จะขึ้นภูเขาเรื่อยๆ สองข้างทางก็เป็นสวนทุเรียน เป็นป่าทุเรียน เป็น สวนลองกองนะครับ นี่ครับทางขึ้นเขาพลึงถนนดีครับ ดูช่วงลงนะครับ นี่ครับขึ้น เรามาจากเด่นชัยนะครับ จะไปอุตรดิตถ์ ทางขึ้น 3 เลน ทางลง 2 เลนนะครับ ก่อน เส้นนี้ก็เป็นเส้น ที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยนะครับเขาพลึงเส้นนี้ แต่ปัจจุบันนี้มีน้อยแล้วครับ บ้านหนองน้ำเขียวที่เราเห็นนี่โอ้ หนองน้ำเขียว ข้างหน้านี่ก็เป็นจุด แวะ ชมวิว ที่พักริมทางเขาพลึง นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นโค้งนะครับ จะเป็นจุดชมวิว อันนี้ก็เป็นทางลงเขา3 กิโลเมตรนะครับ เขตจังหวัดอุตรดิตถ์อยู่ตรงนี้เราแวะได้นะครับ แวะพักรถกินกาแฟกินข้าวได้ตรง ที่พักริมทางเขาพลึง นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ3 กิโลเมตรถ้าต้องระวังนะครับ ลงเขานี่ต้องใช้เบรก ใช้เกียร์ช่วยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็มีตัวจับความเร็ว ฝนไม่ตกไม่เป็นไรครับก็พอทำความเร็วได้แต่ฝนตกต้องระวังเป็นพิเศษ เห็นถนนไหมครับมีรอยเบรกนี่แหละครับ มาเร็วต้องเบรก3 กิโลเองครับ ค่อยๆค่อยๆลงนะครับ ดู10 ล้อคันนั้นก็เร็วนะครับ นี่ครับ บังคับความเร็วไว้ที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เกียร์ออโต้เราก็ปรับมาเป็นเกียร์ 4 นะครับ เราไม่ใช้ตัว D นะครับ ตัว D มันจะลงเร็ว ก็ปล่อยให้ไหลลงเรื่อยๆครับ ไม่ต้องเหยียบคันเร่ง ไม่ต้องส่งอะไรมากเพราะโค้งมันเยอะก็จะบังคับไว้ที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นี่เราไม่ได้แตะคันเร่งเลยนะครับ ปล่อยให้มันไหลลงไป เราก็มาถึงห้วยโปร่ง บ้านนาปู่โทนนะครับ ก็อยู่พื้นราบแล้วครับ ก็เอามารีวิวให้ชมนะครับสำหรับเขาพลึงตอนช่วงขาลงจากเด่นชัยมาอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ครับผม ขับไม่ประมาทไม่มีปัญหาครับ มาได้ครับ